สวัสดีเพื่อนๆชาว New จี เอฟ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้สำนักงานคลังจังหวัดนครพนม จะแจ้งให้ทุกหน่วยเบิกจ่ายในจังหวัดนครพนมทราบว่ากรมบัญชีกลางได้มีวเจ็ดเจ็ดสาม ลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ แจ้งการปิดเข้าใช้งานในระบบ GFMIS หรือระบบ SAP อาร์ สาม ระบบเดิมนะคะ ซึ่งจะทำการปิดระบบตั้งแต่วันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป เพื่อนๆฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะซึ่งหน่วยงานที่จะได้รับผลกระทบ โดยปกติแล้วจะเป็นหน่วยงานระดับกรมต้นสังกัดค่ะ เพราะหน่วยงานเหล่านี้เขาจะใช้งานผ่านระบบ GFMIS SAP อาร์ สาม ระบบเดิม ผ่านเครื่อง terminal ซึ่งการใช้งานจะต้องใช้สมาร์ทการ์ดนั่นเอง ซึ่งหน่วยเบิกจ่ายในส่วนภูมิภาคเราก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักนะคะ สาเหตุที่กรมบัญชีกลางจะต้องปิดระบบ GFMIS SAP อาร์ สาม ระบบเดิม สาเหตุเนื่องมาจาก ข้อหนึ่ง กรมบัญชีกลางได้ย้ายทุกหน่วยเบิกจ่ายมาไว้ในระบบ New จี เอฟ แล้ว และได้เริ่มใช้งานระบบ New จี เอฟ มาตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า จนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งทุกหน่วยเบิกจ่ายก็จะใช้งานผ่านระบบ New จี เอฟ โดยใช้อุปกรณ์โต๊ะเคนคีค่ะ ข้อสอง ทุกหน่วยเบิกจ่ายได้ปฏิบัติงานในระบบ New จี เอฟ มาเกือบประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ ก็ทำให้มีความคุ้นเคยและมีความคล่องตัวในการใช้งานแล้วค่ะ ข้อสาม ระบบ GFMIS SAP อาร์ สาม ระบบเดิมนะคะ ได้ใช้งานมานานแล้ว โดยใช้งานมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองห้าสี่แปด มาจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ ซึ่งใช้งานนานมากประมาณ สิบแปด ปี หก เดือน และที่สำคัญนะคะ หมดสัญญากับบริษัท เอส เอ พี เดิมแล้ว จากการที่กรมบัญชีกลางจะปิดระบบ SAP อาร์ สาม ระบบเดิมนี้นะคะ โดยจะเริ่มปิดการเข้าใช้งานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนี้นะคะ ก็จะส่งผลกระทบกับส่วนราชการระดับกรมต้นสังกัดดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ส่วนราชการระดับกรมต้นสังกัดที่ใช้งานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal นี้นะคะ จะไม่สามารถเรียกรายงานต่างๆที่เป็นของปีงบประมาณเก่า คือตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ได้แล้ว เนื่องจากกรมบัญชีกลางจะทำการล็อก user และยกเลิกลิงก์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ผลกระทบข้อที่สองนะคะ หน่วยเบิกจ่ายในส่วนภูมิภาคจะขอข้อมูลย้อนหลังกับสำนักงานคลังจังหวัด ในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ตุลา สองห้าสี่เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า โดยจะขอตามเวลาที่ส่วนราชการสะดวกจะใช้ข้อมูลนั้น สำนักงานคลังจังหวัดเราก็เป็นหน่วยงานกลางที่ใช้งานผ่านเครื่อง terminal เช่นกัน ก็จะไม่สามารถเรียกรายงานย้อนหลังในช่วงเวลา หนึ่ง ตุลา สี่เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองห้า ห้าหกห้า ให้กับหน่วยเบิกจ่ายในภูมิภาคได้แล้วเช่นกันค่ะ ดังนั้นสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยเบิกจ่ายในจังหวัดนะคะดำเนินการดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งให้หน่วยเบิกจ่ายรีบตรวจสอบงบทดลองของหน่วยงานตนเองนะคะ หากมีรายการผิดพลาดทางด้านบัญชีของปีเก่า ขอให้รีบปรับปรุงบัญชีให้ถูกต้องโดยเร็วนะคะ หากจำเป็นต้องใช้ข้อมูลด้านบัญชี ซึ่งอยู่ในระบบ GFMIS SAP R สาม ระบบเดิมนะคะ แล้วอยู่ในช่วงระยะเวลาคือ หนึ่ง ตุลาสี่เจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า นะคะ ก็ขอให้รีบแจ้งสำนักงานคลังจังหวัดเพื่อมาเซฟข้อมูลเก็บไว้ก่อนค่ะ หากล่วงเลยระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าหน่วยเบิกจ่ายมาตรวจพบข้อผิดพลาดภายหลัง หรือว่าได้รับการทักท้วงจากสตงหรือหน่วยงานตรวจสอบภายในภายหลังนะคะ และหน่วยเบิกจ่ายต้องการขอข้อมูลในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาสี่เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาหกห้า นะคะ ก็ให้ขอข้อมูลย้อนหลังได้ค่ะแต่จะต้องขอจากกรมต้นสังกัดของท่านเอง หรือกรมบัญชีกลางก็แล้วแต่กรณีนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงขอให้เพื่อนๆรีบตรวจสอบงบทดลองให้ถูกต้องโดยเร็วนะคะ โดยเฉพาะที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมเป็นห่วงมากที่สุด คือเรื่องสินทรัพย์ และการล้างลูกหนี้เงินยืมค่ะ สองรายการนี้จะต้องให้ถูกต้องและก็ต้องให้ตรงกับข้อเท็จจริงด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกหน่วยเบิกจ่ายจะได้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปในเรื่องของการปิดระบบ SAP R สาม เดิม เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ